หลวงพ่อครับช่วยลูกด้วย หลวงพ่อช่วยลูกที ดันด้นมาหาถึงนี้ พึ่งบารมีพระคุ้มครอง หลวงพ่อครับ โปรดเมตตา การุณาสนอง ลูกอกหักรักลอยล่อง จนเงินทองมองหม่นใจ มืดแปดด้านแล้วครับหลวงพ่อ ลูกวอนขอชีวิตใหม่ ดลบันดาลอำนวยชัย โชคหลั่งไหลเป็นเศรษฐี หลวงพ่อครับ นึกสงสาร โปรดประทานสิ่งดี พึ่งใบบุญคุ้มชีวี ให้ลูกนี้มีโชคช่วย ให้ลูกร่ำรวย มีแฟนสวยด้วยยิ่งดี